ไปติดตามกันที่การเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของกลุ่มภาคประชาสังคมของคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแนวทางในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ครับ เป็นการฟังความคิดเห็นอย่างรอบคอบรอบด้าน เพื่อได้รัฐธรรมนูญที่มาจากเสียงของประชาชนอย่างแท้จริงครับ ที่ประชุมคณะอนุกรรมาธิการประชาสัมพันธ์และรับฟังความคิดเห็นของประชาชนได้เร่งพิจารณาการรับฟังความเห็นของประชาชนในกลุ่มประชาสังคม เพื่อได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญที่พลเมืองไทยส่วนใหญ่ยอมรับอย่างแท้จริง โดยมีนายเอกพันธ์ ปินทวนิชอนุกรรมาธิการทำหน้าที่เป็นประธานการประชุม เพื่อพิจารณาเกี่ยวกับการรับฟังความเห็นของประชาชนในกลุ่มประชาสังคม พร้อมเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมด้วยโดยนายเอกพันธ์กล่าวว่าเนื่องจากทางคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหาหลักเกณฑ์และแนวทางการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ได้ร่วมกับสถาบันพระปกเกล้ากำหนดให้มีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับปัญหาหลักเกณฑ์และแนวทางการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 จึงได้มีมติให้ตั้งคณะอนุกรรมาธิการประชาสัมพันธ์และรับฟังความคิดเห็นของประชาชนดังนั้นคณะอนุกรรมาธิการจึงได้ดำเนินการพิจารณารับฟังความเห็นของประชาชนในกลุ่มประชาสังคมและพิจารณาเกี่ยวกับการรับฟังความเห็นของประชาชนในกลุ่มสตรีเพื่อนำไปสู่การพิจารณาแก้ไขปรับปรุงรัฐธรรมนูญอันจะนำไปสู่การได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญ ที่พลเมืองไทยส่วนใหญ่ยอมรับอย่างแท้จริงด้านนางสาวสมลักษณ์หุตานุวัฒน์ผู้แทนกลุ่มประชาสังคมกล่าวว่าการเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนั้นถือเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างหลักการมีส่วนร่วมหลายด้านอาทิระบบจิตอาสาหลักฉันทามติการทำประชามติโดยปราศจากการบิดเบือนดังนั้นกระบวนการดังกล่าวจึงถือเป็นการสร้างความมั่นคงถาวรและมอบความสงบสุขให้แก่คนในชาติอย่างยิ่งครับ
ขอให้ใช้หลักฉันทามติ ส่วนที่เป็นประเด็นเดียวกัน แต่ความคิดเห็นต่างกัน ให้ตั้งคณะกรรมการพิจารณาโดยต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงทั้งด้านภูมิประเทศ เศรษฐกิจ ศาสนา และวัฒนธรรมประเพณี และวิถีชีวิตของคนเป็นสำคัญด้วย และใช้หลักฉันทามติในการหาข้อสรุป เพราะหากใช้หลักประชามติ คนส่วนน้อยในชนบทบางแห่งอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรม ความเดือดร้อนแตกแยกก็จะดำเนินไปอีกอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ในขณะที่อยู่ระหว่างการระดมความคิดเห็นนั้น ให้มีคณะทำงานศึกษาปัญหา ข้อดีและข้อด้อยของรัฐธรรมนูญทุกฉบับ นับแต่อดีต ควบคู่กันไป เพื่อนำมาเป็นเครื่องช่วยคิดให้เกิดความรอบคอบรัดกุมก่อนที่จะสรุปรายมาตรา
อย่างไรก็ตามที่ประชุมส่วนใหญ่เห็นควรให้มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นประชาชนในกลุ่มประชาสังคมและเปิดรับฟังความคิดเห็นในประชาชนในกลุ่มสตรีโดยจะเร่งดำเนินการตามกระบวนการของการรับฟังความเห็นซึ่งจะนำไปสู่การแก้ไขปรับปรุงรัฐธรรมนูญตลอดจนนำปัญหาต่างๆของประชาชนมาบรรเทาความเดือดร้อนได้อย่างตรงจุดและนำไปสู่การได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญที่ไม่เอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอย่างยั่งยืนครับ